เอาเกมในครึ่งเวลาหลังกลับมาทำการแข่งขันกันต่อ เกมครึ่งแรกนี่ก็อย่างที่ได้ชมกันไปครับมาเป็นทางด้านลูกนายทุนครับ ได้สองประตูในช่วงต้นเกมครับสองประตูที่ได้ประตูแรกมาจาก ก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นพวกเขามากกว่าสองคนครับตอนแรก น่าดูครับแล้วพอไปเสียประตูที่สองติดติดกันเนี่ยก็เกมของ CM ไปเรื่อยเริ่มจะช็อตลงไปครับ เนี่ยแล้วก่อนจบครึ่งเวลาแรกมาเสียประตูที่สามครับ ก็ถือว่าสามประตูพวกเขาเสียไปในครึ่งแรกครึ่งหลังก็ยังไม่แน่ครับ เอาแล้วตอนนี้โน้ตโอ้โหยังเตะทิ้งออกมาได้ผู้สาวตู แม่เราคู่ปฏิกิริยาถือว่ายังไวครับ ในครึ่งหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูครับสำหรับ ลูกนายทุนครับตอนนี้เอาวุธครับ แล้วกรรมการให้ได้ฟาวล์ครับแม่จังหวะนี้ไปเกี่ยวกันนิดนึงครับสำหรับ CM ไปเรื่อย แล้วเสียฟรีคิกเหลี่ยมนี้ระยะนี้ครับ ดูในทุน จ่ายมาเราก็ตูดูว่าลูกสูตรจังหวะนี้โอ้ทำได้ไม่ดีครับลูกนายทุน เบิ้ลกลับมาจังหวะสุดท้ายพักอกแล้วออกข้างไปเองครับแม่ โอ้ดูลูกสูตรเมื่อสักครู่นี่ CM ไปเรื่อยรู้ทันครับไม่หลงไปกับลูกสูตรเมื่อสักครู่ แล้วก็เลยกลายเป็นเสียเปล่าไปเลยแม่ฟรีคิกจังหวะเมื่อสักครู่ครับมงตั้งกลับมาตรงกลางยังเก็บบอลได้ครับ CM ไปเรื่อยก๊อฟ วนแล้วตัดเข้าในจังหวะนี้ยังจ่ายไม่ได้ย้อนกลับมา โยกหลอกหนึ่งทีแล้วฝ่าแบงซ้ายโน้ตโอ้โหจับบอลลูกนี้หลุดออกหลังออกข้างไปเองครับ ในครึ่งเวลาแรกโน้ตกับก๊อฟเนี่ยมีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูแต่ว่ายิงไม่ผ่านครับน่าสนใจครับ เนี่ยจังหวะแบบนั้นนะต้องทำให้ได้ว่าทีมตามหลังอยู่ด้วยครับ อยากกลับมาได้แล้วจังหวะนี้ยิงไกลไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับขึ้นมา CM ไปเรื่อย โอ้แล้วแย่งที่บอลจังหวะนี้ก็ยังเก็บกลับมาได้ครับลูกนายทุนเบิ้ลออกมาทางขวา ตันแล้วก็ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับเว้น เปิดลูกลูกนี้แซนยังหม่งทิ้งออกมาได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับลูกนายทุน เว้น ย้อนกลับมาโอ้จ่ายไม่ผ่านครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มกินแดงขึ้นมาทางซ้ายครับ ขยับอยู่แล้วจ่ายไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายเข้ากองผู้สาประตูครับ ทิ้งบอลยาวมา ก็ยังไม่ได้นะลูกนายทุนก็ยังหม่งทิ้งออกมาแต่ว่ายังเป็นลูกทุ่มของ CM ไปเรื่อยครับ แซนโอจังหวะนี้เอาไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับมา ปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายอ่ะจับบอลแรกยาวไปหน่อยนึงยังเก็บได้แล้วตรงกลางลูกนายทุนยิงแล้วฉลับลูกนี้โอ้โหดูว่ามาล้มตัวปฏิกิริยาไวจริงๆครับผู้สาวตูเมื่อสักครู่นี้บอลมันฉลับด้วยครับ โอ้ยังอ่านจังหวะลูกบอลกระทบพื้นได้ดีครับแม่ถือว่านี่ครับเป็นสัญชาตญาณของผู้สาวตูโดยแท้จริงเลยครับแม่จังหวะแบบนี้ครับ รับลำบากครับบอลฉลับของแสลงเลยครับ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับลูกนายทุน ก็ต้องบอกว่าเดินเกมค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับลูกนายทุนตอนนี้ เล่นไปตามเกมตามจังหวะของตัวเองครับแม่ทีมนำอยู่สามประตูครับก็ถือว่าได้เปรียบค่อนข้างจะเยอะครับ ตราบใดที่ทางด้าน CM ไปเรื่อยยังตีไข่แตกไม่ได้นี่ก็ถือว่าลำบากครับ ก๊อฟบนหลบมาสองทีย้อนกลับไปตั้งกันใหม่แซน ไม่แน่ครับ CM ไปเรื่อยนี่เป็นอีกทีมหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีทีเด็ดช่วงท้ายเกมมาหลายต่อหลายเกมครับแม่ เพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็ยังไม่แน่ครับถามว่าตูที่เสียไปเอาแล้วโอ้โหตวัดตามนะลูกนี้สกิดไม่โดนอีกครับลูกนายทุน โอ้โหดูว่าแบกแนวรับของ CM ไปเรื่อยมาได้แล้วครับ โอ้จังหวะตวัดยิงตามน้ำเนี่ยหลุดกรอบไปเองครับโอ้โหดูว่าไม่ได้ประตูที่สี่ครับลูกนายทุน อย่างได้เป็นลูกทุ่มมาทางซ้ายครับ CM ไปเรื่อย ขยับแล้วทุ่มลึกมาจังหวะนี้ก็หม่งไม่ถึงอีกครับป๊อป เว้นเตะยาวขึ้นมาปล่อย ให้ผู้สาประตูเลยครับซาน ทิ้งบอลยาวขึ้นมาก็ยังไม่แม่นแต่เก็บได้ครับตรงกลาง CM ไปเรื่อย มาจังหวะนี้ไปเล่นยากนิดนึงย้ำกลับมาซ้ายโน้ต ล็อกเข้าในแล้วป้ายมาไม่ได้ครับแม่ดูครับแล้วจะสวนกลับมาลูกได้ทุนสองคนครับเสียไปเรื่อยแม่จังหวะสุดท้ายจ่ายไม่ผ่านครับโอ้โห ถือว่ายังดักบอลได้สวยครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ครับโอ โอ้ถ้าปล่อยผ่านไปได้นี่อันตรายครับเมื่อสักครู่นี้สามคนครับขึ้นมาลูกนายทุนครับ ทุ่มย้อนกลับมาอ้าวแล้วเสียบอลจังหวะนี้จะสวนกลับก๊อฟเปิดเปลี่ยนแกนก็ไม่แม่นนี่ครับโอ้แล้วเว้นไม่ให้ออกด้วยจังหวะนี้ไปเก็บบอลกลับมาริมเส้นทางซ้าย แล้วแย่งที่บอลครับกรรมการไม่ว่าอะไรแต่หลงทางซ้ายก๊อฟตัดเข้าในแล้วโอ้โห เท้าหลักไม่ดีครับจังหวะนี้ไปปั๊มบอลแย่งกลับมาก๊อฟ โอ้ เราดู แม่ดูว่าสองคนยังช่วยกันแก้ไขออกมาได้ CM ไปเรื่อย ก๊อฟไปได้ริมเส้น โอ้โห นี่เลี้ยงเยอะไปหน่อยครับ ต้องพยายามออกบอลนะจังหวะแบบนี้เล่นคนเดียวก็ต้องบอกว่า ลำบากครับ โดนลุมทีสองสามคนก็ ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนาม CM ไปเรื่อย ขยับอีกหนึ่งคนครับตอนนี้จะถอดกอล์ฟออกมาเนี่ยน่าจะ เรี่ยวแรงมันถดถอยลงไปครับ เอาโซ่ลงมาตอนนี้ น่าจะเล่นเป็นวิงแบ็คทางด้านขวาโซ่แล้วดันโอขึ้นมาช่วยเกมรุกครับ โอ้จังหวะนี้ไม่ทันครับเว้น ตูมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ โซ่โอ้โหจังหวะจะลุยเอ้าจังหวะนี้เว้นก็เตะไม่ดีแล้วจังหวะซ้ายกรรมการให้เป็นลูกทุ่มกับลูกนายทุนครับ ทุ่มมาตรงกลางโน้ตดักบอลได้แต่ไปไม่ได้ครับดักกลับมา เบ้นเปลี่ยนแกนออกมาทางขวา ริมเส้นขวาสุดดูว่าตรงกลางมีสองเปิดลึกมายังไม่ผ่านโซ่ครับโอเตะทิ้งอีกครั้งหนึ่งก็ หลุดออกข้างไปเลยครับ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาทุ่มลึกมาตรงกลางตูดบอลลงได้แต่ว่าเอาแล้วยังเก็บได้โซ่ย้ำออกไปทางขวาโอเบิ้ลลูกนี้ไม่ดีครับ แล้วจังหวะสอง แทงเบิ้ลกลับมาพักบอลลงได้แล้วค้ำกันอยู่โอพักอกแล้วยิงไกลโอ้โหจังหวะท้ายบอลยังเป็นของ CM ไปเรื่อย ล็อกกลับมาแม่ดูว่าสามคนนะตรงนั้นครับแม่ไปไม่ได้ครับ CM ไปเรื่อยโอ้โหแต่ก็ถือว่าไอเดียดีครับ เอาแล้วเก็บบอลได้ด้วยลูกนายทุนจังหวะนี้เสียบอลแตะยาวไปไปแล้วถูกว่าจะสวนกลับโอ้โน้ตไขว้สวยจังหวะนี้หลุดขึ้นมาทางซ้ายโอ้จังหวะจะหักกลับมานี่ยังมีตัวตามมา เตะทิ้งออกหลังไม่ได้ครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมเท่านั้นครับ CM ไปเรื่อย จะเปิดเข้ามาลุ้นบ้างครับในกรอบมีสองคนครับ ปุกเปิดเอาปัดทิ้งมาตอนนี้ก็เข้าคลองครับป่าครับวุฒิ ทุ่มเร็วเลยครับโอ้จับบอลแรกไม่ดี แต่บังแล้วไปเองวันนี้ให้ต่อมาโน้ต แต่เอามาซ้ายจับบอลแรกดีแล้วก็ต้องมาซ้ายโอ้โหเอ้าแล้วผู้ตัดสินนี่มาให้ย้อนกลับไปในจังหวะแรกครับจังหวะปล่อยบอลออกไปแล้วครับนี่ครับ โดนเข้าช้าไปหน่อยครับโอ้ ผู้ตัดสินก็ดูว่าจังหวะต่อไปไม่ได้เปรียบครับย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกครับ โอ้เอาครับเรามาเสียฟรีคิกระยะนี้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนาม ตอนนี้ถอดกองหน้าออกครับ จะเอาธงลงมาครับ น่าจะเล่นเป็นหน้าเป้าเลยครับตอนนี้ อ๋อแล้วหลอกกันหน่อย ไม่ดีแซนจริงโอ้โหตอนแรกเนี่ยมันมันผิดสูตรไปหน่อย โอ้ซีไปเรื่อยดูว่าแม่ตอนนี้ความเข้าใจในทีมนี่ยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับ เล่นสั้นครับ คุณนายทุน ให้ออกไปทางขวา โอ้แล้วแทงต่อขวาสุดมีเพื่อนประคองอยู่จ่ายยัดกลับมาทางซ้ายเว้นจับแล้วยิงไม่ตรงกรอบอีกครับคงพยายามกระโดดหลบให้ด้วย โอ้บอลไม่ตรงกรอบเองครับมาจังหวะนี้ถ้าตรงกรอบโอกาสเข้ามีเลยครับเมื่อสักครู่กองหน้ายืนบังตั้งแต่ตูมิดเลยครับ
อย่าบอกนะว่าสะใภ้อะ
ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา เว้น ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ทางขวา คุณนายทุนจ่ายทะลุช่องสวยจังหวะนี้
ต้องอยู่ข้างบน
โอ้แล้วดูว่าแม่จังหวะจะขึ้นหน้าไม่ได้ครับ
เนี่ยไอ้น้องไอ้น้องมึงกัดขึ้น
ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่เซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับลูกนายทุน
อร่อย
โอ้จ่ายทะลุช่องโอ้โหแต่ไม่มีใครอ่ะ เอ้าแล้วหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ขึ้นมาทางซ้ายเสียไปเรื่อยดักแล้วก็โอ้โหจะหักกลับมาให้เพื่อนครับ ยังไม่ผ่านครับแล้วก็ได้เป็นลูกเตะมุมเท่านั้นครับ
ห้าคู่
ไม่จะหล่นแล้วเนี่ยแบบไม่มีแรงถือไม้แล้วอะ ไปมุมยกมาเสาสองไม่มีใครเลยครับจังหวะแบบนี้ต้องเน้นกว่านี้สำหรับ CM ไปเรื่อยครับแล้วดูเหมือนข้างสนามจะมีการขยับอีก หนึ่งตำแหน่งครับ โอ้โหดูว่าใครจะออกครับ เป็น CM ไปเรื่อยขยับก่อนครับถอดเอาโอออกมาแล้วส่งก๊อฟกลับลงมาใหม่ครับ เช่นเดียวกับลูกนายทุนตอนนี้เอาก๊อฟลงมาเหมือนกันครับมีก๊อฟเหมือนกันเลย เดี๋ยวต้องดูว่า ใครจะก๊อปได้เนียนกว่ากัน <laughs> เออดูว่าใคร ชื่อก๊อปเหมือนกันเลยครับในทีมครับหนึ่งคนครับตอนนี้ อ่าก๊อป เขาออกมาทางขวา ดูนายทุนพวกเขานำอยู่สามศูนย์ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะทำอะไรก็ได้ครับตอนนี้ไป ขยับ ลองแผนการเล่นไปด้วยผู้เล่นหลายๆตำแหน่งครับ
เขาจะกัดแหละ ไม่ใช่ตะกะแดก
โอ้ดูครับก๊อฟ ลงมา
ตะแดก
ออกบอลยากครับจังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกมาเสียไปเรื่อยแล้วก็ บี้มาจังหวะสุดท้ายไม่ออกอ้าวแล้วเสียบอลจังหวะนี้โน้ตยัดโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ถ้าหักกลับมาได้ตรงกลางมีโอกาสเลยเมื่อสักครู่ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับให้มาแล้วก๊อฟแปะ แซน โน้ต ริมเส้นยัดมาแล้วก็โอ้โหโมไม่โดนอีกครับแม่ ตรงกลางในกรอบเขตโทษมีแค่คนเดียวสำหรับ CM ไปเรื่อยมาสักครู่ครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับทุ่มขนาดเส้นมาครับ ดูนายทุน จับบอลได้สวยแล้วใส่ออกมาตรงกลางธงขวาสุดมีก๊อฟประคองอยู่ครับให้มาแล้วก็จะสวนกลับดูธงหลอกขวาเติมมาก๊อฟ ไปสุดเส้นแล้วโอ้โหยังไม่หักกลับมาย้อนหลังกลับมาพง จับแต่งแล้วเปิดลูกนี้ยิงแล้วก็โอ้โหล้มตัวปัดได้สวยจริงครับผู้สับตู บอลมันย้อนทางแล้วเมื่อสักครู่ ทิ้งบอลยาวมาวุฒเตะออกข้างไปเลยครับตัดสินใจ ถือว่าเด็ดขาดครับ ก๊อฟโอ้จับบอลยาวไปหน่อยครับจังหวะนี้ แล้วก็เข้าจากด้านหลังเสียฟาวล์อีกครับ โอ้อาครับมาเสียเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้ของทางด้านลูกนายทุนครับ โอเว่นครับอยู่ที่บอลครับเปิดลึกมาในกรอบโอ้โหแล้วดูว่าสะบัดจังหวะนี้สุดยอดเลยครับ โอ้นี่เหมือนไม่มีอะไรครับแม่เป็นการเปิดจากกลางสนามครับ โอ้ต้องชมให้พงเนี่ยนอกจากรูปร่างสูงใหญ่แล้วถือว่าเมื่อสักครู่นี่กระโดดเช็ดได้สวยจริงๆครับ โอ้ตัดหน้าก่อนที่ผู้รักษาประตูจะออกมาถึงบอลครับเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูพยายามจะออกมาชกบอลทิ้งแต่ว่า โอ้นี่ครับดูครับอยู่หน้าผู้รักษาประตูแล้วสะบัดนิดเดียวบอลเปลี่ยนทางแล้วเรียบร้อยเลยครับ แสนยิงไกลแล้วก็โอ้โหเข้าทองแล้วมายิงไปกลางประตูพอดีครับ อยากกลับมาได้ครับเราไหลทะลุช่องจังหวะนี้มงเช็ดมาโน้ตอ้าวจังหวะนี้มีพื้นที่ครับโน้ตผ่านมาสองแทงออกมาแล้วตรงกลางโน้ต ไม่ได้ก็บอกโอ้โหวันนี้มันวันอะไร โอ้โน้ตสองครั้งจัดจ่ายไม่ได้ทั้งสองครั้งครับแม่ โอ้ปกตินี่เป็นคนที่ยิงได้ค่อนข้างคมครับแม่วันนี้ดูสองครั้ง โอกาสจะแจ้งเหลือเกินครับโดยเฉพาะจังหวะเมื่อสักครู่นี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดลึกแล้วก็ลูกนี้ออกหลังไปเองครับ แต่วันนี้ถือว่าถ้าเกิดจบด้วยสัก ออกไปไม่มีแต้มเนี่ยถือว่าต้องไปดูไฮไลท์กันหน่อยแล้วสำหรับ CM ไปเรื่อยโอกาสพวกเขามีค่อนข้างจะเยอะครับ โน้ตโอ้โหแล้วมาจากด้านหลังอีกฟาวแน่นอนครับจังหวะนี้โอเว่น เออนี่ไม่ได้มองครับจังหวะโน้ตครับเพื่อนก็ไม่ได้ให้เสียงมาด้วยนะ ไม่ทันมองผู้เล่นที่มาจากด้านหลังของลูกนายทุนครับเป็นโอเว่นครับเมื่อสักครู่เข้าไปทำฟาวแล้วก็เดินมาจับไม้จับมือขอโทษฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ ถือว่าเป็นการให้เกียรติครับคู่แข่งแล้วก็เป็นการให้เกียรติตัวเองด้วยครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้โอ้โหก๊อฟยังปฏิกิริยาไวนะบอลดักแล้วก็เตะทิ้งออกมาได้ ยังได้ไปลูกทุ่มครับ CM ไปเรื่อยทุ่มลึกมา แถวสองยังเป็น CM ไปเรื่อยกระดกลูกนี้ อ่ะคนหลอกอยู่แล้วสุดเส้นออกข้างไปเองครับ ย้อนกลับมา เว้นเปิดเอาแล้วจังหวะนี้ยิง ไม่ได้ก็โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับมาแล้วจังหวะสองแซนย้อนกลับมา ก็ยังเป็นลูกนายทุนครับแม่สกัดออกมาได้จังหวะนี้ สายอีกครั้งหนึ่งแต่งด้วยซ้ายแล้วยิงก็ไม่ตรงกับโอ้โหวันนี้มันวันอะไร CM ไปเรื่อยโอ้โห โอกาสนี่จัดจ๋าที่มีหลายต่อหลายครั้งครับอย่างน้อยๆสี่ครั้งครับ โอ้ถ้าเกิดทำได้ทุกครั้งนี่ตอนนี้เป็นสี่ประตูไปแล้วครับ โอ้โหไม่ได้สักประตูหรือเปล่าวันนี้โอ้ดู โอกาสจะเหลือเกินครับว่าจะแจ้งแบบนี้ทำไม่ได้โอ้จะไปโทษใครไม่ได้เลยครับ เมื่อวันนี้ขาดอย่างเดียวความคมในการจบสกอร์สำหรับทางด้าน CM ไปเรื่อยครับทำเกมทุกอย่างดีหมดแล้วครับ บอลหลบสวยครับลูกนายทุน ยังเก็บบอลได้ย้อนกลับมาโอ้โหแล้วเบิ้ลเร็วลูกนี้มันแรงไปหน่อยใช่ไหมไอเดียดีพยายามจะเบิ้ลเร็วเห็นเพื่อนแลบอยู่ทางด้านขวา เวนพักอกลงสวยครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ทางขวาก๊อฟหัวหลบเข้าใน ก๊อฟนี่เล่นเป็นวิงแบ็กก็จริงนะแต่ว่าลูกถนัดนี่คือเลี้ยงตัดเข้าใน โอ้เล่นเหมือนโมเกนจอห์นสันเลยครับ เลี้ยงตัดเข้าในมายิงเนี่ยลูกถนัดเลยครับ เล่นสั้นเลยตอนนี้ดูว่าลูกนายทุน พยายามจะครองเกมเล่นกับเวลาไปด้วยแล้วตอนนี้เหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับ สายทะลุช่องมาซ้ายเว้นเราก็ยัดมาลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรนะดูครับจังหวะสุดท้ายนี่บอลมันไปขลุกขลิกแล้วเตะ ออกหลังไปเองครับสำหรับ ลูกนายทุนนะจังหวะเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็ทดเวลาบาดเจ็บกันสองนาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลัง สำหรับเกมในคู่ต่อไปครับเป็นเกมระหว่างนิทิศครับจะลงสนามเจอกับทางด้านฟรีดอมครับยังไงมาถึงสนามแล้วรบกวนเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเลยครับ โอ้โหโน้ตจังหวะนี้ก็ยังโยกไม่ผ่านครับแม่จะโยกให้มันเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วเสียบอลมาจังหวะนี้ตัดกลับมาให้ทะลุช่องกอบไม่ได้ครับแม่ดูครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาตั้งเราก็โอ้โหดูว่าจะสวนกลับมาเสียไปเรื่อยหลุดสองต่อหนึ่งจังหวะนี้ทางขวามีแล้วกรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบ ลงเข้าในโน้ต โอ้โหนี่วันนี้มันไม่ใช่วันของโน้ตแล้ว หลุดเดี่ยวแบบนี้โยกหลบทำอะไรดีไปหมดแล้วแต่ว่าจังหวะจบแล้ววันนี้โอ้โห ดูว่าไม่คมเลยว่า อย่างที่บอกครับทุกอย่างดีหมดครับสำหรับ CM ไปเรื่อยวันนี้ขาดอย่างเดียวครับความคมในการจบสกอร์ โอ้โหดูว่าวันนี้ต้องกลับไปดูไฮไลท์กันหน่อยแล้วครับสำหรับเกมในอาทิตย์นี้สำหรับ CM ไปเรื่อย ย้อนกลับมา เว้น กลับไปตั้งกันใหม่ครับก๊อฟเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาเลยครับลูกนายทุน ดับขวามาซ้ายครับเบน ล็อกเข้าขวาแล้วเปิดเปลี่ยนแกนจับแล้วก็จังหวะท้ายแย่ไม่มีใครครับจังหวะสองยังเป็นโอเว่นขึ้นมาซ้ายแล้วก็ บอลถูกกิกอยู่แล้วสุดท้ายกรรมการให้เป็นลูกฟาวล์ครับ โอ้แล้วได้เป็นฟรีคิกครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกสองนาทีครับว่า นำอยู่ค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับลูกนายทุนนี่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในเกมนี้น่าจะเก็บสามแต้มได้ครับ ฟรีคิกเปิดมาเสาไกลก็ง่ายยังหม่งทิ้งเอาไว้ได้นิดหนึ่งครับเตียงไปเรื่อย สำหรับเกมในคู่ถัดไปครับเป็นเกมระหว่างฟรีดอมครับจะลงสนามเจอกับนิพิษครับยังไงมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับจบจากคู่นี้จะได้ลงไป warm up กันนิดนึงครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับ CM ไปเรื่อยเล่นสั้น แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหนี่วันนี้ CM ไปเรื่อยไม่ใช่วันของพวกเขาจริงๆครับ ทำอะไรก็ดูเหมือนมันจะไม่ ดังอกดังใจครับวันนี้ โอ้ผิดกับทางด้าน ลูกนายทุนครับโอ้วันนี้ถือว่า จบสกอร์ได้ดีกว่าครับแล้วก็เอาชนะไปได้ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับทั้ง CM ไปเรื่อยแล้วก็